รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติ ร้านอาหารประจำถิ่น ลองชิมสักหน่อย
ร้านลูกชิ้นปลาทอดระเบิด ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ เฉพาะเจาะจงถึงรสชาติของมันโดยตรงที่ใช้ลูกชิ้นปลาคุณภาพดีมาทอด มีลูกชิ้นที่หลากหลายแบบให้เราเลือก และเป็นจุดเด่นของที่นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ด น้ำจิ้มที่ผสมความเผ็ดต่ำเปรี้ยวเข้าไปกันที่นี่ทุกคำที่กัดของลูกชิ้นทอดระเบิดของกินฟินมากขึ้นเป็นเท่าตัว ลองนึกภาพตามนะคะ ลูกชิ้นปลาเนื้อแน่น หอมทอดจนกรอบนอกนุ่มในพอจิ้มกับน้ำจิ้มรสจัด หืม รสชาติมันระเบิดเต็มปาก ที่นี่คะคือที่มาของชื่อปลาระเบิด บรรยากาศที่นี่ก็สุดยอดมากๆ พบกับชิลล์ริมโขง มองดินพร้อมทานลูกชิ้นทอดร้อนๆ มีลมพัดเย็นๆ สบายๆ เป็นที่ทราบกันจริงๆ อีกครั้งที่หนองคาย ใครที่มาเที่ยวหนองคายและมองหาของกินอร่อยๆ ลองแวะร้านลูกชิ้นทอดปลาริมโขงดูนะคะ รับรองว่าคุณจะติดใจทั้งรสชาติและบรรยากาศแบบนี้แน่นอน พิกัดเส้นริมโขงหน้าวัดหอก่อง ขายเฉพาะวันอาทิตย์และวันอังคาร เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา สั่งจองได้ที่ 091-417-6598 สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ หอมกรุ่นทุกแก้ว พร้อมเพลิดเพลินกับเมนูอาหารเวียดนามแท้ๆ หลากหลาย จิบกาแฟชิลๆ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร พบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ